ครับผม รีวิวชีวิตติดดินครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวเบ็ดในยี่ห้อที่ผมใส่ใส่ด้วยครับ ใส่เหยื่อปูแล้วก็ถ้าเป็นไส้เดือนก็จะเป็นเบ็ดกบครับผมก็นี่ครับยี่ห้อครับผมผมเพิ่งเพิ่งว่างนะครับเพิ่งว่างหลักๆผมก็เฮ็ดเป็นงานวงทัวร์คอนเสิร์ตครับผมทั่วประเทศครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่งได้เด้อครับ เด้อพาเราแบนด์ครับผมพาเรามิวสิกนั่นแหละครับผมส่องผม แล้วก็วงดนตรีผมครับ รับเป็น backup กับศิลปินดังทั่วประเทศครับ เดินสายทั่วตลอดปีครับผมถ้าบ่มีโควิดนะครับพึ่งว่างครับผมพึ่งว่างแล้วก็มีพี่พี่น้องเพิ่นมาเม่นถามว่าใส่เบ็ดยี่ห้อหยังยี่ห้อหยังก็บ่ตอบ เพราะว่าหลักๆแล้วผมก็สิคันผมบ่ได้เฮ็ดคลิปหาอยู่หากินผมก็สิเคลื่อนไหวโฟกัสตรงจุดงานเพลงของผมนะครับ พี่น้องกับงานวงของผมเดินสายทั่วอย่างเดียวครับมันบ่ค่อยมีเวลาว่างครับนี่พายุมาฝนมาก็สิได้ได้พักก็สิได้พาพี่พาน้องใส่เบ็ดหาอยู่หากินคือเก่าครับผมก็เบ็ดที่ใส่ครับผมเป็นเบอร์สิบแปดครับ เป็นเบอร์สิบแปดถ้าเป็นเหยื่อหวกหรือเหยื่อใส่เดือนใส่เน้นแต่เฉพาะเบ็ดปลาน้ำหน้าเน้นทุกปลาก็เบอร์สิบห้าครับ พี่น้องหาเบิ่งครับตามร้านค้าขายเบ็ดทั่วประเทศครับผม นี่เด้อครับเด้อโกมินะครับ K O M I ครับผมโกมิตาปลาครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้เลยครับ เสือกที่ใส่ยักเวทกะเป็นได้กรุ๊ปเก่าครับผมกรุ๊ปเก่ากรุ๊ปเก่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นได้กรุ๊ปเก่าครับผมก็สิประมาณนี้ครับผม ตอบสาแน่แต่ก็มาตอบเด้อพี่น้องเด้อผมก็เพิ่งถึงบ้านครับ แล้วก็เข้าร้านเบ็ดในเมืองแล้วก็แวะซื้อออกมาครับผม ผมก็ซื้อมาตุนไว้เทื่อละหลายกล่องครับ เบ็ดเบอร์สิบแปดนี่ก็ปริมาณเบ็ดอยู่ประมาณห้าสิบดวงถึงห้าสิบห้าหรือหกสิบนี่แหละครับ ผมก็จำจำบ่ได้ครับเพิ่นบ่ได้ระบุมาแต่ว่าบ่ถึงร้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตามขนาดเบอร์ใหญ่นะครับ เบ็ดอาจจะดีจริงครับ แต่ว่าผมใส่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับคันเราใส่เหยื่อปูใส่จมใส่แช่น้ำตลอดนี่หนึ่งอาทิตย์คือเปลี่ยนทันทีครับผม เพราะว่าคันเกินนั้นก็เสือกก็อาจสิเสื่อมคุณภาพเบ็ดก็สนิมขึ้นครับผม เบ็ดจะดีปานใดครับดวงดวงละสามดวงละห้าผมก็เคยซื้อมาแล้วครับ เขาสนิมทั้งนั้นครับ แต่เพียงแต่ว่าความคมมันเท่านั้นนะครับ คมหนึ่งคมสองคมสามกันปลาตอดไปเรื่อยๆมันก็อันหมดคมนะครับแล้วก็สนิมก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติครับผม จะเป็นแร่ดีขนาดใดก็แล้วแต่ครับ สนิมก็ขึ้นคือเก่าครับแต่นี่ก็เป็นเหล็กกานะครับเหล็กกา แข็งครับ แข็งดีครับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ที่ผมใส่ตลอดคันเป็นยี่ห้ออื่นนี่ผมก็ บ่ค่อยใช้พี่น้อง ผมก็สิเน้นแต่ยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อหาซื้อเบิ่งตามร้านขายเบ็ดใหญ่ๆครับ เพิ่นจะสั่งมาทีละได้หลายนะครับ พี่น้อง เบิ่งร้านค้าใกล้บ้าน ตอบช้าแหน่แต่ก็เข้ามาตอบเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆครับ สำหรับทุกคอมเมนต์จะเกรียนหรือบ่เกรียนก็แล้วแต่ผมก็ขอบคุณที่เข้ามา รับชมผลงานอยู่ในช่องผมครับผมฝากช่องรีวิวชีวิตติดดินนำครับพี่น้อง นี่ครับผมพาพี่พาน้องมารีวิวครับเบ็ดยี่ห้อนี้ครับผมยี่ห้อนี้ นี่แหละครับนี่ ยี่ห้อนี้ เบอร์สิบแปดครับถ้าเป็นเหยื่อปู เหยื่อปูหรือเหยื่อลูกปลาหมอนะครับเน้นไปเลยครับเบอร์สิบแปดครับสิบเจ็ดก็ได้ครับสิบเจ็ดนี่ มันก็ยังอยากหน่อยอยู่คันเป็นสิบแปดนี่ มันคันแม่นปลารุ่นส่ำพองามนะครับ ส่ำพองามส่ำอันแฮนด์มอมอไซค์จั่งซี้ก็สิเข้าตาล่ะครับเข้าตานี่หลุดยากครับพี่น้องก็ตามที่คลิปที่ผมใส่นะครับ ตัวละโลก็อยู่ครับพี่น้อง ตัวละโลโลกว่าก็อยู่ครับ มันก็สิมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าเซาติดตามดอกครับปลาบ่ถึงสองโลหาเว้าไปโลหนึ่งจักสิถึงบ่ถึง เดี๋ยวต่อไปนี่คันผมได้ตัวใหญ่ๆผมสิมาสรุปยอดผมสิมาสั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อแต่ก็ขอบคุณเพิ่นนำครับที่เพิ่นเข้ามารับชมผลงานของผม ถึงอาจสิเกรียนหรือคอมเมนต์บ่ค่อยเข้าหูผมก็บ่เป็นหยังครับผมเป็นเรื่องปกติครับผม โซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่าใช้คำหยาบก็พอครับ ติชมได้ครับผมผมปรับปรุงให้ เพราะว่าผมก็เฮ็ดมาเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วครับผม มีหยังดีก็มาแนะนำกันครับ ตอบช้า ตอบช้าแต่ก็ตอบ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาครับแต่คันอยากตอบเร่งเร่งด่วนทักมาได้ครับลุงอุบลคนเดินดินครับผม เพจครับ เพจผม กับ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับผม หรือทักมาที่เพจก็ได้ครับ